เรื่องย่อละคร รอยรักรอยบาป รุ้งรอดตายมาได้เพราะต่วนช่วยเหลือเอาไว้ ทำให้รุ้งได้เจอกับทองเกลียว เลยสืบความจริงเรื่องคุณหญิงระย้า ระหว่างที่ต่วนไม่อยู่ ไปบอกข่าวกับอิ่ม ว่ารุ้งถูกคุณหญิงระย้าฆ่า แต่รุ้งยังไม่ตาย อิ่มตกใจมาก ด้านพระยาวิสุทธิ์รู้สึกเหนื่อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เลยตัดพ้อกับหลุมศพจวนใต้ต้นปีบว่า น่าจะตายตายไปพร้อมกับจวนเลย จะได้ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานใจแบบนี้ รุ้งโผล่เข้ามาเจอ แล้วบอกว่าที่หายไปเพราะถูกคุณหญิงระย้าฆ่า แต่เธอไม่ตายมีคนมาช่วยเอาไว้ เลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อให้พระยาวิสุทธิ์ไปกับเธอ เธอจะพาไปหาทองเกลียว พระยาวิสุทธิ์โกรธคุณหญิงระย้ามาก แล้วบอกว่าเขารู้ความจริงหมดแล้วกับเรื่องที่คุณหญิงระย้าทำไว้กับทุกคน แล้วหนีไปร้องไห้ที่ใต้ต้นปีบ รุ้งถือโอกาสนี้เข้าไปปลอบใจ มอมเหล้าพระยาวิสุทธิ์ ส่วนคุณหญิงระย้าก็ยังไม่หยุดสร้างเรื่อง บอกว่าเสียใจกลัวว่าอิ่มกับแก้วจะมาแย่งทุกอย่างของลูกไป ถ้าแม่ตายไป หนูยิ้มถูกคุณแม่เป่าหู โมโหเลยบุกไปจัดการอิ่มกับแก้วที่บ้าน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ